พิษณุโลกบ้านมุงคึกคัก ผู้ประกอบการทำวิลล่าไร่สตรอเบอรี่รับนักท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เขาหินล้านปีและค้างคาวบินออกจากถ้ำกำลังคึกคักด้วยผู้ประกอบการท่องเที่ยว นักลงทุนสร้างวิลล่า เจ้าของไร่สตรอเบอรี่ แปลงดอกไม้ เตรียมพร้อมสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวพักผ่อน สัมผัสอากาศหนาว ชมค้างคาวจากภูเขาหินปูนอายุกว่าล้านปี ที่โอบล้อมหมู่บ้าน โดยเฉพาะในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นี้ วันที่ 18 พฤศจิกายน 68 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการเดินทางไปพื้นที่ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาหินปูน อายุกว่าล้านปี โอบล้อมหมู่บ้าน ค้างคาวบินออกจากถ้ำ เป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยว พร้อมสัมผัสอากาศหนาวในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ เช่นเดียวกับนักลงทุนต่างถิ่น ได้เข้ามาลงทุนสร้างวิลล่า โฮมสเตย์ ที่พักจำนวนมาก นอกจากนี้เจ้าของไร่สตรอเบอรี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้ามาท่องเที่ยว พร้อมนำต้นสตรอเบอรี่กว่า 5,000 ต้น มาปลูกแบบออร์แกนิก พร้อมทำแปลงดอกไม้ให้นักท่องเที่ยวแวะถ่ายรูป ท่ามกลางการโอบล้อมของภูเขา เพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาว โดยเฉพาะในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้าอย่างคึกคัก โดยนางสาวนิธิยาบุญสว่างเจ้าของวันธนาโฮมสเตย์และวันธนาพูลวิลล่า กล่าวว่า ตนเองเป็นวิศวกรทำงานอยู่กรุงเทพทำรับเหมาก่อสร้างกับเพื่อนๆ เจอปัญหาช่วงโควิดระบาดพอดี กลัวติดโควิด จึงกลับบ้าน แม่ก็ชวนทำร้านอาหารร้านกาแฟ เป็นร้านเล็กๆ มีเพียง 6 โต๊ะเท่านั้น ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ ทำตามสั่งก่อน แล้วก็ค่อยๆ ขยายเพิ่มชื่อร้านนามุงคาเฟ่ อาหารที่ขายเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น อาทิน้ำพริกค้างคาว แกงป่าใบชะนาว อาหารจากผักกูดที่ชาวบ้านปลูกเอง ยำยอดมะพร้าว ตำไหลบัว ช่วงนั้นร้านอาหารยังน้อย เราเปิดร้านปลายปีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ก็เลยทำให้พออยู่ได้ จากนั้นจึงค่อยๆทำห้องพักจาก 4 ห้อง ตอนนี้มีทั้งหมด 8 ห้องแล้ว ส่วนพูลวิลล่าเนื่องจากลูกค้าที่มาเป็นกรุ๊ปใหญ่ค่อนข้างเยอะ มากันครั้งหนึ่ง 15-16 คน เลยชวนแม่ลงทุนนำพื้นที่บ้านยังพอมีว่างอยู่ และวิวสวยมาก ติดกับภูเขาหินปูน ก็เลยอยากให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาพักผ่อน ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีกิจกรรมให้ทำ มีสระว่ายน้ำ
พูลวิลล่าเนื่องจากลูกค้าที่เขามาเป็นกรุ๊ปใหญ่ค่อนข้างเยอะ มาแบบว่า14-15 คนเยอะเลย ก็เลยชวนแม่ทำ แต่แล้วพื้นที่เรายังมีพื้นที่ตรงเนี้ยที่ยังว่างอยู่ แล้ววิวสวยมากเลย ก็เลยแบบว่าใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาพักผ่อนที่แบบว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีกิจกรรมให้ทำ มีสระว่ายน้ำ แล้วก็ตอนเย็นหนูก็แถมมีรถอีแต๊กนำเที่ยวให้ด้วย มีทั้งหมด 4 ห้องนอนค่ะ พักได้สูงสุด 14 คน มีโต๊ะพูลคาราโอเกะ มีครัวให้เตาปิ้งย่าง ตอนเย็นมีรถนำเที่ยวให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายปลายธันวามกราที่เข้าหน้าหนาวแล้ว
และตอนเย็นก็แถมรถอีแตกนำเที่ยวชมภูเขาหินปูนและดอกไม้รอบหมู่บ้านด้วย
ฝูงค้างคาวเขาบินผ่านทางนี้เลย
ด้านนางสาวหทัยนุชแซ่เท่า อายุ 28 ปี หรือน้องพลอยชาวตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของสวนสตรอเบอรี่บ้านมุงเปิดเผยว่า ครอบครัวดั้งเดิมของตนมีอาชีพปลูกสตรอเบอรี่และไม้เมืองหนาวที่อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้ว ปี 2565 ที่ผ่านมา เคยมาเที่ยวที่ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก และประทับใจกับแนวเทือกเขาหินปูนของตำบลบ้านมุงเป็นอย่างมาก คิดว่าอยากจะนำสตรอเบอรี่ที่ตนเองเคยปลูก มาปลูกที่ตำบลบ้านมุง ได้เริ่มดำเนินการเช่าพื้นที่เพื่อปลูกสตรอเบอรี่ การทดลองในปีแรกปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ผลผลิตค่อนข้างดี สตรอเบอรี่ให้ผลใหญ่ รสหวาน มาปีนี้จึงมาดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โดยตนและพ่อแม่ได้เริ่มมาดำเนินการเตรียมแปลงสตรอเบอรี่ที่ตำบลบ้านมุง เมื่อเดือนสิงหาคม 2565 ส่วนสามีตนนั้นก็ยังยึดอาชีพปลูกสตรอเบอรี่ที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่เป็นหลัก สตรอเบอรี่ที่นำมาปลูกเป็นพันธุ์พระราชทานเบอร์ 80 และเบอร์ 89 และการปลูกที่นี่ก็ไม่สามารถปลูกลงดินได้เลย เพราะดินบริเวณนี้เป็นดินถมใหม่ ตนต้องนำดินปลูกมาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นดินที่ตนผสมเองจากดินร่วน ขุยมะพร้าว และขี้หมู แล้วนำมาใส่ถุงเพาะปลูกสตรอเบอรี่ และในถุงปลูกทุกต้นจะปลูกต้นกระเทียมไว้ด้วย กลิ่นของต้นกระเทียมจะช่วยไล่แมลง ไล่เพลี้ยทำให้ไม่ต้องใช้ยาปราบศัตรูพืช ผลผลิตที่นี่จึงเป็นผลผลิตแบบออร์แกนิก ไร้สารพิษ นักท่องเที่ยวที่เดินเข้ามาชมสามารถเก็บสตรอเบอรี่จากต้นที่นี่ได้เลย ราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ 400 บาท ขณะนี้สตรอเบอรี่กำลังติดผลและคาดว่าจะเริ่มบานเป็นผลใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป และจะสามารถเก็บผลผลิตได้ยาวต่อเนื่องไปจนถึงประมาณเดือนมกราคม 2566 จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแลนด์มาร์คบ้านมุง แวะมาเที่ยวชมชิมไร่สตรอเบอรี่บ้านมุงได้ ตนไม่คิดค่าบริการ มีแปลงสตรอเบอรี่ให้ชม และมีแปลงไม้ดอกเมืองหนาวหลากหลายสีสัน ให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพกับฉากหลังภูเขาหินปูนที่โอบล้อมรอบไร่ และตลอดแนวพื้นที่ตำบลบ้านมุง เพียงแค่ขอให้นักท่องเที่ยวช่วยเหลืออุดหนุนผลิตภัณฑ์ของตน ทั้งผลสตรอเบอรี่สด ผลิตภัณฑ์แปรรูปสตรอเบอรี่อบแห้ง เครื่องดื่มสตรอเบอรี่ และเสื้อผ้าชาวเขาที่นำมาวางจำหน่ายบริเวณนี้ ผู้สนใจสามารถติดต่อเข้าชมได้ติดต่อได้ที่ 0638500833